ครับผมก็ อ่าก็ เรียกได้ว่าอะไรวะ อืม สวัสดี ปี เอ้ย ก็ เออ อะไรดีวะ จะพูดว่าอะไรวะ เอาเป็นว่า ก็ มาไลฟ์เขาเรียกว่าบอกลาปีเก่า ดีไหม เฮ้ย ไอเจฟเข้ามาอย่างไว สวัสดีครับคุณเจฟครับ นั่นแหละครับ ก็มาบอกลาปีเก่านะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ปีนี้ก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนครับ ชัยโยครับ สู้ๆครับ แล้วก็ผ่านปีนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ Happy New Year ครับ ทั้งค่ายเลยวันนี้ปะใช่ปะ เออ นั่นแหละ ก็ ขอให้ผ่านปีนี้ ก็ผ่านปีนี้ไปแล้วแหละ เออ ก็ ขอให้ปีหน้ามันมีความสุขกว่านี้ เกิดสิ่งดีๆกันทุกคนนะครับ วันนี้ นอกจากวันที่คนทั้งค่ายจะไลฟ์ถูก รู้ได้ไงเนี่ย จู่ๆไว้ Happy New Year โอเคได้เลยเจฟ เอเวน Happy New Year ครับผม นั่นแหละครับ ก็มีความสุขกันมากๆนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย หยอก ชอบความยกแก้ววะ เท่วะ ก็มาทักทายกันสักแป๊บหนึ่ง ชอบเธอลุกเหรอ ลุกละ พอละ เหนื่อย อันนี้อยู่บ้านเพื่อนนะครับ ซดเป็นราเมง ใช่ไหม เขาเรียกว่าแบบกินกาแฟให้อร่อยมันต้องเพิ่มเสียงไว้ เธอดูงงๆ ใช่ครับ ผมง่วงมากเลย แต่ว่าวันนี้ผมก็มาบ้านเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าเจฟอาจจะมาไลฟ์ต่อมีโอกาสเป็นไปได้ครับผม ผมเชื่อ เฮ้ยครูเพลงคิดถึงนะฮะ อยากแกล้งคนว่าหมายถึงคนอื่นแหละ ไม่ใช่ปัดแน่ๆ ปัดไม่ใช่คนที่น่าแกล้ง ปัดก็อยากเรียนเต้นกับครูเพลง เดี๋ยวรอเจอหลังปีใหม่ ปัดว่ามันต้องมีโอกาสสักวัน ไม่สบายเหรอคะ ไม่ครับ แค่ง่วงครับ เป็นคนนอนน้อยครับ เนี่ยเราเพิ่งแท็กไปก็มาไลฟ์ใช่เหรอ ไม่เห็น ใช่หรือ แท็กจริงหรือ ไม่สบายเหรอคะ ไม่ ไม่ได้ไม่สบายครับ ปกติดี แต่ง่วงเฉยๆครับ เป็นคนง่วง นั่นแหละครับ เอช พี เอ็น วาย นี่ Happy New Year เหรอครับ ใช่ และดูชิล ใช่ครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็ ผมเมื่อกี้ผมช่วยเพื่อนเตรียมอาหารมา ทำกับข้าวกินกันเองนะครับ ก็ เอ่ จะพูดว่าอะไรวะเออนั่นแหละแล้วผมก็หั่นอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยชิ่งมาขอ เอ่อ ผมสมองแหลกมากเลยวันนี้นั่นแหละก็คือขอมาแบบไลฟ์นิดนึงก่อนเอ๊ะน่ารักไหมโคตรน่ารักหมายถึงผมเนี่ยแหละชมตัวเอง นี่ครับก็ กาแฟครับชื่อพี่เขียนว่าปรัดหรือปรัดครับแบบสองครับผมแต่ว่าเขียนเรียกปอปลาไม่หันอากาศดอเด็กก็ได้เพราะพี่ก็ยังขี้เกียจเขียนชื่อตัวเองเลยน้องเอ้ย ชอบฟันพี่ปัดค่ะ เท่ปะ ยูนิควันนี้วันอะไรคนไลฟ์เต็มเลยวันสิ้นปีไงครับ อันนี้คือกาแฟจริงๆใช่ไหมครับไม่ใช่กาแฟที่ไม่ใส่กาแฟใช่ไหมครับอันนี้คือกาแฟจริงๆครับ อันนี้คือเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ที่ not americano americano คือใส่น้ำเอสเปรสโซ่มันคือกาแฟสด กาแฟที่แบบ เออเป็นกาแฟ ส่วนอเมริกาโน่คือกาแฟที่เพิ่มน้ำเข้าไปเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าถ้าเกิดจะให้สั่งน้ำเปล่าเนี่ยก็ต้องสั่ง อเมริกาโน่ no coffee ฮะอเมริกาโน่ no coffee นะครับน้ำร้อนต่อไปใครสั่งต้องสั่งนี้ น่ารักเกินต้านเลยอ่ะสุดยอดไปเลย ขอร้องอย่ามีใครมาไลฟ์โชว์เลยตอนนี้ต่อไปต้องเป็นพี่ออมสินชัยผมก็คิดว่างั้นเออแล้วก็ห้ามให้ใครใครทุกคนห้ามขอให้ผมร้องเพลงของผมนะครับที่ผมเพิ่งแต่ง เพราะว่าผมก็ยังร้องไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ เอสเปรสโซปัตโตรนุมผมก็ชอบอะมุกนี้ซื้อ เอ๊ะเพลงใหม่ผมขึ้นว่าอะไรวะ อ่ะจริงๆคือผมจำไม่ได้แล้วเว้ย คือผมนั่งแต่งเมื่อคืนแต่งอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแต่นั่งคิดคอร์ดอะเป็นชั่วโมงเลย เออ นั่นแหละแล้วก็ท่อนแรปคือมาแต่งอยู่ตอนเช้าเพราะว่ามีคนบอกว่าอยากได้เพลงเต็มผมว่างั้นแต่ง คือใส่ท่อนแรปไปเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องคิดคอร์ดคือซ้ำคอร์ดเดิมเอาแต่แต่งท่อนแรปใส่เข้าไป ไม่ไปไหนหรอหนูปัดไม่ไปไหนหรอกครูมิกปัดไม่เคยไปไหนเลยปีใหม่ปัดไปแต่ว่า ปัดไปแต่อยู่บ้านบ้านญาติปกติไปอุตรดิตถ์แต่ปีนี้คือแบบมีโควิดก็เลยอยู่บ้านนครสวรรค์ครับเดี๋ยวนะพี่ปัดจะลืมเพลงตัวเองไม่ได้นะได้ดิ แต่งเสร็จพี่ลืมแล้วทานข้าวหรือยังอ่ายังไม่ได้ทานข้าวเย็นครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังทำอยู่ ทำไมพี่วินไม่ไลฟ์อะครับเพราะว่าพี่วินอยู่กับบอลเอ้ยไม่ใช่บ้าใครชงไม่มี อ่า น้ำจิ้มไก่อร่อยไหมคะอันไหนคือน้ำจิ้มไก่อันนี้กาแฟโว้ย สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะถูกต้องครับวันนี้วันเอ่อวันฮาโลวีนครับสุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามา Happy Halloween กันครับว้า สมแล้วที่เป็นแฟนคลับของฉัน ขอบคุณนะที่เข้ามาดูไลฟ์เรียกได้ว่าสติเราเนี่ยพอๆกันจริงๆ อ่ะ นั่นแหละครับ ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ อยู่กันอีกสักแป๊บหนึ่งไหมเออวันนี้ไม่มีเพลงด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เอาคอมกลับมาบ้าน เดี๋ยวน้องกินหมูทะเผื่อไม่อยากจะบอกว่าพี่ก็กินหมูทะหรือเปล่าวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะแต่เหมือนจะกินนะ ไม่ชงเลยอ่ะก็เพิ่งชงกาแฟไปไม่ชงอะไรแล้วเหนื่อย <laughs> พี่ยังลืมเพลงตัวเองใช่ไหม พักหายใจหน่อยหายใจอยู่ตลอดชิวหนูชอบพี่พี่ก็ชอบตัวเองเหมือนกันคนบ้าอะไรเท่เป็นบ้า Happy Birthday เอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย จริงๆผมแบบ sixteen January นะครับคือวันนี้ครับโอเค ทำไมพี่น่ารักจังคือน่ารักไปแบบรุมต่อยเออมุกเก่าเล่นไปแล้วไม่เอา ตาจะบอดไหมนี่ทำไมอ่ะผมใช้ฟิลเตอร์แบบขาวไปเหรอ ใช่ผมรู้ตัวแต่ผมแค่ขี้เกียจหาฟิลเตอร์แล้วผมอยากมาคุยกับทุกคนก่อนก่อนที่ผมจะต้องไปช่วยเพื่อนเตรียมงานต่อ พี่ปัดแรปหน่อย อ่ะจริงๆคือผมจำไม่ได้แล้วอะ เอาแบบท่อนเอาเพลงอะไรเดียแรปเพลงอะไรเดีย เดี๋ยวก่อนฉันว่าอย่าเพิ่งไปเลยเธอเดี๋ยวก่อน missed call ตั้งแปดเบอร์เดี๋ยวก่อนตอนที่เดินประกอบช่วยพยุงเธอเดินจูงมือเออสุดจะเสือเพราะหางนกยุงเจอหยุดน้องมันหยุดจ้องอะฮะเธอค่อยๆหยิบกล้องอะฮะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ถูกต้องสุขสันต์ สุขสันต์วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา สุขสันต์วันแห่งความเหงา ที่เรา ของเราที่ต้องเดียวดาย วันนี้เป็นอีกปีแล้ว Bad Valentine ตาแตกไหมคะโอ้ตูปะแป้งต่อตัวเตอตาแตกเลยอ่ะผมรับ Happy Anniversary ครับพี่บัตรโอเคเลยเติมสีให้ปากหน่อย ขี้เกียจอะ ปากซีเลยปัดมากินข้าวจีข้าวจีอะ ว่าอย่างไรเกมคนอื่นมาหรือยัง วิ่ง please
พี่พิมพ์กับพี่การนะ
ฮะ
พิมพ์กับพี่การมาแล้วทำอะไรอยู่
พิมพ์กับพิการมาแล้วเหรอบอกให้พิมพ์มันไปเล่นอันนั้นดิไลฟ์อยู่
อ๋อ
ทักทายอ่ะ
อ่า
อ่ะหลุดไปแล้วหนึ่งพี่ปัดอยู่นครสวรรค์หรือเปล่าคะอยู่ครับใช่ครับ อยากเป็นภรรยาอยากจะได้เธอมา เอ๊ะถ้าเกิดใครฟังทันนะโคตรเซียน หนูขอร้องเพลงแบบ inner เยอะกว่านี้ได้ไหมครับพี่ปัดไม่เอานะครับแบบ คือแบบมันจะสุดยอดเกินไปถ้าไม่ใช่คนแบบเดียวกันคุยกันไม่รู้เรื่องนะเนี่ยถูกต้องครับผม ใช่ไหมกาย วันนี้วันสงกรานต์
อะไรนะ
วันนี้วันสงกรานต์ปะ
ไม่ได้
ใช่โอ้วันนี้วันสงกรานต์ Happy New Year ไม่ครับครับพี่บอลโอเคได้เลยเตะออกจากไลฟ์ แต่งงานกันไหมคะ อ๋อ เอาแว่นถอดแว่นเลย ใส่หมวกนี้ละแบดไหม
อืม ปวดปวดขึ้นนะ
เป็นไงกายกูกินกาแฟหมดแล้วนะเว้ย
อ๋อ
กูกินกาแฟหมดแล้วนะเว้ย
เออ
พี่ปัดแรปเก่งมากใช่ปะล่ะน้องหนูมาดูพี่ปัดแล้วร้องไห้เลยอ่ะ ทำไม อยากเห็นพี่ยินครับยินไม่อยู่กับผมผมอยู่นครสวรรค์ เผาคนในลูกี้หน่อยค่ะเอาจริงๆผมขอแค่ต้นไฟ ต้นไฟกับเชื้อไฟน้ำมันสักถังอะผมเผาให้หมดเลย สุขสันต์วันหวยออกทุกหนึ่งเก้าใช่ไหม อยากได้ตังหูพี่ปัดมันตังหูกลมปกตินะครับซื้อตามร้านสรรพสินค้าทั่วไป สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกคนที่มาสุขสันต์วัน วันวันมาครับมาค้าบูชากันวันนี้นะครับสวัสดีวันพฤหัสวันนี้วันวันจันทร์ไม่ใช่เหรอ เออเฮ้ยสุดยอดเลยกายเย็นโคตรโคตร
มึงอะ
ฮะ เออจริงสวัสดีค่ะพี่ปัดสวัสดีครับอ่ะจริงๆผมจะไปกี่โมงวะอยากไปนครสวรรค์เลยถ้าไม่ติดโควิดคือตอนนี้เป็นโควิดใช่ไหมดูแลตัวเองก่อนนะ <laughs> พี่อยู่กับใครคะอันนี้เพื่อนผมครับอันนี้ก็บ้านเพื่อนผมนะครับบ้านของคุณอ่าสุภสินยามาฮ่าปะ สุภสินยามาฮ่าและเครือฮอนด้าสุภสินฮอนด้าเออเออนั่นแหละครับ ครับผม อันนี้คือมากันหมดยังยังอันนี้คืออะไรวะ
เอ้ยนี่มั้งไอ้ของไฟใช่ไหม
โอ้ยโคตรเท่
ที่เราไฟป่า
นี่ครับกล่องแพนโดล่า ถ้าเกิดเปิดออกมาจะมีปีศาจจริงๆวันนี้อาสาฬหบูชาคาเดือนหกก็หยิบโยกวันเก่ามาเหล่าคานสุขสันต์วันคริสต์มาสผ่านไปแล้ว เอาฮากันใหญ่เอาฮากันใหญ่ วันเข้าพรรษาวันนี้วันออกพรรษาจำผิดแล้วนี่ไงเถียงกันใหญ่ สักหมัดปลา นะ เขาดาวไหนคะคือเขาอะดาวที่ไหนผมไม่แน่ใจคือถ้าเกิดใครเล่นเกมนะครับก็จะรู้ว่ามันจะมีการดาวเนาะซึ่งเขาดาวที่ไหนผมไม่รู้แต่ผมอะ ดาวรถดาวคอนโด ก็ไม่ได้เพราะไม่มีตังค์ครับโอเคครับไม่มีอะไรหรอกครับช่างมันเหนือมุกห้าบาทสิบบาทพี่ปัดพรุ่งนี้วันเกิดหนูอวยพรวันเกิดหน่อยพี่ปัดมีความสุขมากๆครับน้ำกระนองเต็มตลิ่งครับ สุขสันต์วันเด็กสุขสันต์วันครูครับวันครูสิบหกมกราคมวันเกิดผมด้วยอะเมื่อไหร่จะจัดฟันจัดไม่ได้ครับผม Happy Birthday จ้าไม่เป็นไรครับขอบคุณครับอันแน่พี่เชลงอะไรนะ อันแน่ดาวนี่ได้ป่ะปัดขอเป็นดาวคณะ ฮะ ฮะดาวพระศุกร์นี่พี่เชก็มาใส่ยับเลยเนี่ยคนนี้ชอบมาใส่ยับแล้วเดี๋ยวจะหนีออกไปแล้วพอผมตอบเขาก็จะไม่อยู่ฟังแล้ว วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งมีคนเล่นไปแล้ว จุจุ <laughs> เอ๊ะอยู่ฟังมาอยู่ฟังพี่เช <laughs> สุขสันต์วันพฤหัสใช่ครับสุขสันต์วันศุกร์ครับผม ปัดเล่นอะไรครับปัดเล่นไลฟ์ครับกำลังไลฟ์อยู่กับคุยอยู่นี่ไงครับ รออยู่พารากอนนะครับโอ้โหผมก็อยากไปครับแต่ว่าไว้เจอกันงานหน้านะครับผม แคปทันอเมริกาถ้าเกิดแคปไม่ทันก็ไม่อเมริกาครับ มาขายคำใช่ไหมวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมมาขายอะไรผมมาคุยด้วยเฉยๆไง ดองตะนาวได้ไหม ดองมะนาวเหรอครับคือมะนาวดองเหรอ ดาวมะนาวดองตีหนึ่งตีสอง ใช่ไหมในใจความขิงว่าตัวเองสวยมันธรรมดาดูจนหลับพี่เช งั้นด้วยกับพี่เชนอาจจะเหนื่อยเมื่อคืนเที่ยวด้วยไปพักผ่อนนะครับให้ปีใหม่แล้วปีหน้าเจอกันนะพี่เชอยู่กับพวกผมไปนานๆ จะได้มีแรงมาแบบ ดูแลพวกผมร้องเพลงให้หน่อยคือถ้าเกิดขอเพลงใหม่ปัดปัดพูดไปแล้วนะว่าปัดร้องไม่ได้เพราะปัดจำไม่ได้ <laughs> ปัดพูดจริงๆเลยปัดจำเนื้อเพลงที่ตัวเองแต่งไม่ได้แล้วมันขึ้นว่าอะไรนะ มันขึ้นด้วยคอร์ด C อ่ะปัดจำได้แค่นั้นอะคอร์ด C G A minor แล้วก็ F minor ป่ะใช่แต่ปัดจำเนื้อเพลงไม่ได้แล้วอ่ะ พี่ปัดไม่อ่านเม้นหนูจริงด้วย รู้ได้ไงเนี่ยพี่ไม่ได้อ่าน อ่าเริ่มมากันเรื่อยๆนะครับทุกคนแขกเรือคิดถึงพี่พร้อมวันนี้พร้อมมันไลฟ์ไปแล้วนี่ ใช่ไหม พร้อมมันไลฟ์ไปแล้วคิดถึงอะไรแค่มีปัดอยู่ด้วยพี่มันก็ใหม่แล้วแล้วดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมาคือ การที่จะแบบเข้ามาเป็นแบบอยู่ใน บริษัทเนี่ยนะครับก็ต้องแบบต่อเก่งดูพี่เชพี่เมธโอ้โหพี่ปอนไม่ไหวพี่โน้ตโอ้โห หลังจากคืนที่สามสิบเอ็ดธันวาคมวันนี้มันหนึ่งมกราถูกครับผม พร้อมอยู่กับพี่เชอ้าวนี่ไงนี่พร้อมอยู่กับพี่เชครับใครคิดถึงน้องพร้อมครับบอกพี่เชเลยครับ ปัดเชเฉย <laughs> คิดถึงบิ๊กบูมนะครับต้องไปบอกน้องนะครับผมผมยังไม่ค่อยได้เจอน้องเลยต้องรอน้องมันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีเวลาเจอน้องก่อน พี่พร้อมอยู่กับพี่หยินใช่เธอจะอยู่ถึงเที่ยงคืนไหมครับไม่อยู่ครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมไปแล้วจริงๆผมมาทักทายเฉยๆครับ พร้อมไลฟ์แค่น้องมาไม่ทันแต่ทันพี่นะคะอ๋อโอเคได้ พี่เขาไลฟ์ด่วนใช่ น่ารักจังคะ ค่ะน่ารักจังค่ะ น่ารักจังคะนะครับไม่มีไม้เอกผมขอโทษนะที่แบบเตือนแต่แบบจะได้แบบชินชินมือกันเนาะ ถ้าเกิดเป็นประโยคคำถามนะบิ๊กบูมอยู่ในใจพี่เชอ่ะนี่ไงมาอีกแล้วพี่เชไม่หยุดไม่หยุดแรงไม่หยุด ไปเขาดาวบนดาวอังคารกับหนูป้าเขาดาวนะครับผมคอควายเนาะคิดถึงพี่ปรัด ไอ จี บล็อกเมนชั่นแน่ๆจริงพี่ปรัดไลฟ์กับพี่เชหน่อยค่ะไม่เดี๋ยวผมจะไปแล้วไงไม่งั้นก็จะชวนอยู่บิ๊กบูมเชอันนี้ถูกพี่กลับกรุงเทพวันไหนไม่บอกครับผม แต่ว่ากลับไปก็ไม่น่าได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าน่าจะต้องแบบเรียนนะ พี่ปัดมาดู story หนูด้วยจริงเปล่า ข้าเมนคือฉัน ไอ้สองพันคนแล้วงั้นได้เวลาเราไปละเอ้ยสองพันสามร้อยคนละสามพันสามคนสองพันสามร้อยแล้วโทรหาพี่เชหน่อยพี่อินกับพี่วออยู่ด้วยกันไหมคะ อ่าเรื่องนี้นะครับต้องให้เจ้าตัวเป็นคนตอบเลยครับ พี่บัตรสอนภาษาไทยอร่อยค่ะหน่อยนะหน่อยโอ้ยอันนี้กวนไหมเนี่ย <laughs> ผีบางเมน เหตุเกิดจากกาแฟถูกครับ ไม่แต่ผมกินกาแฟหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปแล้วก็ นะครับเขาดาวที่บ้านเพื่อนครับผมที่นครสวรรค์เนี่ยแหละก็ขอให้ปีหน้าครับเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะครับคืนนี้ก็ขับขี่ปลอดภัยครับถ้าเกิดใครไปแบบไปกินเลี้ยงไปปาร์ตี้อะไรก็ดูแลกันด้วยนะครับอย่าให้มีเรื่องทะเลาะวิวาทหรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะครับปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีครับของทุกคนไม่ว่าจะเรื่อง ใดๆเนาะเราจะไม่พูดอิงแต่ว่าก็ขอให้มันเป็นปีที่ดีของทุกคนในทุกๆเรื่องครับผมทั้งการเรียนการงานการนู่นการนี่ความรักอะไรก็ว่าไปครับ ตัวเองนิ้วเบียดแต่คือเจตนาผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงว่าผมพิมพ์ถูก งั้นผมไปช่วยเพื่อนละ บ๊ายบาย Happy New Year ครับทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับคืนนี้ก็ขอให้สนุกกันมากๆครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ห้า สาม สอง หนึ่ง